5 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะดีขึ้น 6 เท่านะครับ ร่ำรวยโด่งดังประสบความสำเร็จพร้อมพระคาถาเสริมดวงดีๆเลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงชะตากันนะครับ พร้อมทั้งพระคาถาเสริมดวงชะตานะครับ เพื่อให้ท่านโด่งดังร่ำรวยและประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะเจิมหน้าผากเสริมดวงชะตานะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือท่านใดนะครับที่อยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงชะตาของท่านนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เนี่ยก็คือวอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนพร้อมพระคาถาที่ท่านควรสวดนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ ราคาปกติเนี่ย599 บาทนะครับ เรามีโปรเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยว จะพูดเรื่องดาวพระศุกร์ย้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยกำลังจะย้ายราศีนะครับ จากราศีกุมนะครับ ไปสู่ราศีมีนนะครับอ่ะมีผลยังไงนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ย ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับการเงินและความรักนะครับ ใครที่ดาวพระศุกร์ กำลังจะย้ายราศีเนี่ยส่งผลให้คนเกิด 5 ราศีต่อไปนี้ ดวงชะตาดีขึ้นมากๆเลยนะครับ มหาอุดเนี่ยคือสูงส่งมีอำนาจมีกำลังนะครับ ดาวพระศุกร์ส่องแสงสว่างไสวเต็มที่นะครับ ก็มีคนเกิดราศีไหนบ้าง และดีเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากราศีแรกนะครับ ก็คือตัวคนเกิดราศีมีนเลยนะครับ ใครเกิดราศีมีนนะครับ หลังดาวพระศุกร์ย้ายนะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเด่นนะครับ จะดังจะประสบความสำเร็จ และมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้ ก็เป็นเกษตรอยู่นะครับ และอยู่กับศุกร์มหาอุด 5-6 เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นคู่โชคลาภนะครับ ทำอะไรก็จะง่ายกว่าคนอื่นทำอะไรก็จะสะดวกรวดเร็วประสบความสำเร็จได้เขาเรียกว่า อย่างขึ้นทางด่วนเลยว่างั้นนะครับใครเกิดราศีมีนช่วงนี้ดวงดีมากๆนะครับ ราศีที่2ครับคือคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะเด่นเรื่องของโชคลาภการหาเงินนะครับ การมีรายได้เข้ามาที่มันมากขึ้นนะครับ ใครเกิดราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาด้านการเงินของท่านถือว่าเจ๋งแจ๋วสุดยอดมากๆนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ดวงชะตาเรื่องการเงินเนี่ยเด่นดีนะครับ ทั้งลาภลอยทั้งการตั้งใจทำมาหากินนะครับ ใครที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยก็เร่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าดวงชะตาเนี้ยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ราศีที่3นะครับคือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ คนเกิดราศีมิถุนนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ในภพกัมมะนะครับกัมมะเนี่ยก็คือเรื่องของการงาน คนเกิดราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาเรื่องการงานเนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จเจ้านายรักนะครับ เพื่อนร่วมงานก็รักนะครับและที่สำคัญเลยนะครับคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยถ้าใครที่ทำงานเช่นเป็นขายของส่วนตัวทำกิจการส่วนตัวนะครับรายได้ขึ้นกับผลงานเนี่ย ดวงชะตาคุณเนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครที่ยังทำงานประจำแบบมีเงินเดือนฟิกนะครับเช่น คุณมีเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาทสมมุตินะ เดือนไหนงานเยอะก็ได้ 20,000 เดือนไหนงานน้อยก็ได้ 20,000 แบบนี้คุณอาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เดือนนี้มันจะงานเยอะมากๆนะครับแล้วโหยทำกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้ามีเวลาลองมาศึกษาวิชาบนโลกออนไลน์หาอาชีพเสริมดูนะครับต่อมา ราศีที่4นะครับคือคนเกิดราศีกรกฎนะครับคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยดาวพระศุกร์จะยกย้ายเข้าสู่ภพสุภะนะครับก็คือการประสบความสำเร็จการมีชื่อเสียงนะครับสุภะมีมหาอุดอยู่ด้วยเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเด่นจะดังจะรุ่งเรืองนะครับใครที่ทำออนไลน์สร้างตัวตนอยู่ก็จะ รวยนะครับจะประสบความสำเร็จจะมีชื่อเสียงมีคนเข้ามารู้จักมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับใครเกิดราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ราศีที่5ครับคือคนที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยพระศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามานะครับ อยู่ในภพกดุมภะนะแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวการเงินของคุณที่เป็นเกษตรนะครับเป็นคู่โชคลาภยังไม่พอนะครับยัง เป็นมหาอุดอีกโอ้โหเรียกได้ว่าราศีกุมหลังจากนี้อีก1เดือนเนี่ยคุณรับทรัพย์หนักๆเลยนะครับใครที่มีระบบงานที่ดีอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่า ดวงเราอ่ะก่อนดวงเราจะดีอ่ะเราต้องสร้างเราต้องวางระบบเอาไว้ก่อนถ้าเราไม่สร้างวางระบบเอาไว้ก่อนเนี่ยพอดวงดีอ่ะมันจะได้ไม่สุดนะครับอย่าไปเริ่มตอนดวงดีแล้วนะต้องไปเริ่มตั้งแต่ดวงยังไม่ดีมากนะครับให้เริ่มงาน หรือสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยตั้งแต่ดวงยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยๆไต่เต้าค่อยๆทำไปนะครับมันพอถึงช่วงดวงดีอ่ะมันจะพุ่งแบบเหมือนกระโจนทะยานอ่ะแต่ว่าถ้าคุณเริ่มตอนทำดวงดีอย่างเงี้ยบางทีคุณก็ต้องไต่เต้าเริ่มใหม่อย่างเงี้ยคือผมแนะนำว่า จะทำอะไรอ่ะก่อนดวงดีอ่ะเราต้องวางแผนก่อนนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น5ราศีที่ดวงเด่นๆดวงดีๆเลยนะครับก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จกันนะครับแล้วก็วันนี้จะมาให้พระคาถาดีๆอีกหนึ่งพระคาถานะครับพระคาถานี้เนี่ยจริงๆเป็นคาถาที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นคาถาประจำตัวคนเกิดวันศุกร์จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆสวดได้ทุกวันนะครับแล้วก็คาถานี้จะเสริมเรื่องการเงินกับเรื่องความรักด้วยนะครับ วิธีการสวดเนี่ยให้ท่องนะโม3จบระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพ่อแม่ครูอาจารย์ นะครับก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งไม่ต้องรีบนะครับท่านไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลา และมีจิตที่สงบที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยให้สวดดังต่อไปนี้นะครับ วาโทโนอะมะมะวานะครับ สวดประมาณนี้นะครับ ใครขยันเนี่ยก็ ถ้าขยันและมีเวลาว่างสวดไปเลย21จบนะครับ แต่ถ้า อาจจะยังไม่ว่างหรือยังไงเนี่ยสวด1จบ3จบ5จบ7จบ9จบก็ได้นะครับ สวดพระคาถานี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานเรื่องการเงินกับเรื่องความรักให้ดีนะครับ แล้วท่านเนี่ยจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ ก็ทุกอย่างต้องใช้เวลาสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คือให้สวดก่อนใส่บาตรนะครับคาถานี้สวดคาถานี้ก่อนใส่บาตรนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานทุกๆวันนะครับ ต้องทำทุกวันนะต่อเนื่องนะครับ จะใส่บาตรกี่บาทก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ จะใส่เป็นข้าวจะใส่เป็นอะไร อันนี้อยู่ที่แต่ละคนศรัทธานะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบตั้งใจ ทำทุกวันนะครับ แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้ แล้วก็ทำงานที่คุณทำไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ใครทำอะไรอยู่เนี่ยก็ตั้งใจไว้ให้มากๆนะครับ แล้วก็หมั่นทำความดีด้วย โอเค คลิปนี้มาให้ข้อมูลความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย